มาแล้วค่ะกับ Honda CR-V 2.4 EL นะคะ เป็นตัว Auto 4 Wheel Drive ขับ 4 ปี 2019 จดปี 2020 สำหรับคันสีขาวนะคะ บอกเลยว่าได้ไมล์น้อยสุดๆนะคะ กับคันสีดำนะคะ ราคาดีสุดๆเลยสำหรับใครที่สนใจห้ามพลาดคลิปนี้เลยค่ะ
สวัสดีครับนะฮะกลับมาพบกับผมสองคนผมไม่ได้สินะครับ
สวัสดีค่ะ
ก็มีหนูตัวหนึ่งนะฮะวันนี้นะครับผมนะก็ มาดูโอ
ใช่แล้วค่ะ
นะ
จากห่างหายไปตั้งแต่คลิปนู่นเลยนะคะ
คลิปไหนวะน่ะ
ก็ คลิปนานมากนะคะ ก็วันนี้มาในเทศกาลตรุษจีนอยู่
อ่ะ วันตรุษจีน
ใช่แล้ว
นะครับเมื่อวานวันไหว้
วันนี้วันเที่ยว
วันนี้วันเที่ยวนะครับผมนะใครยังไม่มีรถไปเที่ยว
ถูกต้องค่ะ
นี่ผมมีรถครอบครัว2คันด้านหลัง
ใช่แล้วนะคะ
เป็นรถครอบครัว7ที่นั่ง
ใช่ที่สำคัญได้ตัวท็อป2คันเลย
โหหายากด้วยนะครับมีให้เลือก2สี
ใช่แล้วค่ะ
นะฮะสีขาวนะครับด้านขวามือนะครับกับสีดำด้านซ้ายมือของผมนะครับผมนะรถสวย
ด้านนี้ นั่นเอง
body เดิมทั้งคู่
ใช่แล้วที่สำคัญ
น็อตไม่มีแกะไม่มีถอด
สเปคเดียวกันนะคะ ลูกค้าได้เป็นปี 2019 จดปี 2020 เช่นเดียวกันทั้งคู่เลย
ใช่ครับผมนะรถสวยมากผมกล้าการันตีเลย2คันนี้เป็นรถโครงสร้างเกรด A
ใช่ค่ะพี่
นะครับตัวน็อตไม่มีแกะไม่มีถอดนะครับ body ไม่มีกระทบไม่มีชนไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับไมล์แท้ทั้งคู่นะแต่ว่าราคาต่างกันนิดหน่อย
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าในส่วนของตัวราคาที่ต่างกันนะคะ
นะฮะ
เป็นในรายละเอียดตรงไหนนะคะ ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดสั่นกระดิ่งติดตามด้านนี้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปอัปเดตของธอร์ออโต้นั่นเองนะคะ
ครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูคันแรกกันวันนี้พาดูสีขาวก่อน
ใช่แล้วนะคะ
นะครับคันนี้เนี่ยราคา 859,000
ใช่แล้วนะคะ มาพร้อมกับตัวรุ่นรถนะคะ Honda CR-V 2.4 EL นะคะ เป็นตัว Auto Wheel Drive ปี 19.20 ค่ะพี่ไอคันนี้เลย
ครับผม ไมล์ 70,000 โล
โอ้โห ไมล์น้อยมาก
นี่นะฮะ ไมล์น้อยมากรถสวยมากครับกุญแจคู่มือการใช้งานอยู่ครบหมดทั้ง2 ดอกคู่มืออยู่ครบหมด
นี่ ถูกต้องค่ะ ใช่แล้ว
นะครับประวัติการเข้าศูนย์ตรวจสอบตรวจเช็คได้
ใช่นะคะและที่สำคัญเป็นตัว
นะครับผม
Gen 5 ด้วยพี่ไอ ตัวก่อนเปลี่ยน Minor Change เป็น Gen 6 นั่นเองนะคะ
อันนี้เขาเรียก Gen 5 Gen 5 หน้าสวยหน้าหล่อฝาท้ายเป็นไฟฟ้านะ
ใช่เป็น Gen 5 นี่ Gen 5 ถูกต้องค่ะ เป็นตัวออโต้เรียบร้อย และภายใน 7 ที่นั่งนะคะ เป็นตัว SUV เครื่องเบนซิน
ครับผม
ไม่ใช่เป็นตัวดีเซลไม่ใช่เป็นตัวดีเซลเนาะ เป็นตัวเบนซินนะคะ
เป็นตัวเบนซินเครื่อง 2004 ตัวท็อปขับ 4 แบบออโต้
ใช่แล้ว
full time
ถูกต้องค่ะ
นะครับผมไฟหน้าของรุ่นนี้เป็น LED
ใช่แล้วนะคะแล้วก็มีรายละเอียดนะคะ
ทั้งหมดเลยนะครับ
ตัวออปชันที่ภายในนะคะ จัดเต็มให้
ครับผม
ภายนอกนะคะ ได้รถสีขาวแบบนี้เลยนะคะรถปรับสภาพมาให้เรียบร้อยแล้ว
สีขาวมุก ใช่สีขาวมุกนะครับอันนี้ก็เก็บงานให้เรียบร้อยนะครับก็ตัวรถพร้อมตั้งขายกุญแจเป็นรีโมทแบบนี้
นี่ เป็นแบบ smart keyless นั่นเอง
มีสำรองให้ครบถ้วน นะครับกระจกเดิมทุกบาน
ทุกบ้านนะคะ
นะครับตาปั๊ม Honda ที่กระจกเดิมทุกบานนะครับผม
กระจกพับปรับไฟฟ้านะคะ มีในส่วนของตัวไฟเลี้ยวแบบ LED ให้เรียบร้อย
ครับผมตัวล้อนะครับจะเป็นแม็กปัดเงาของเดิมโรงงานติดกับตัวรถขอบ 18 เลยนะครับสภาพล้อแม็กสมบูรณ์นะไม่มีรอยปีนฟุตบาทนะครับยางก็ยางปีใหม่ๆนะคันนี้ได้เป็นยางกู๊ดเยียร์นะครับผมรหัสยาง
ถูกต้อง
235/60 R18 นะครับสำหรับคันนี้นะครับยางก็
ใช่นะคะหรือว่า นี่รายละเอียดหลักๆ
ปี 23ป่ะ ถ้าพี่จำไม่ผิดปี 23นี่ปี 23 จริงด้วย
นี่ปี 23 นะคะ ถือว่าได้ยังปีใหม่เลยนะคะและที่สำคัญนะคะ
ครับผม
นี่มาดูออปชันแอบดูข้างในกันนิดนึง
ดูออปชั่นด้านใน นะ
สำหรับนะคะ ตัวออปชันภายในลูกค้าจะได้เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าตัวท็อปนะคะพวงมาลัย multifunction มีตัว
ใช่
cruise control นะคะกุญแจนะคะ เป็นแบบ smart keyless ใช้งานคู่กับ push start นั่นเอง
เดี๋ยวสตาร์ทรถให้ดูนะครับ
เดี๋ยวให้พี่ไอสตาร์ทให้ดูเลขไมล์ณปัจจุบันเลย
นี่นะครับมาดูเลขไมล์เรือนไมล์ตรงหน้าจอเนี่ยเป็นดิจิตอลนะเวลาเราสตาร์ทรถปุ๊บ นะครับโชว์แบบนี้เลย นะครับผมนะดูคันนี้เลขไมล์ครับ 73,293 โลไมล์เดิมไมล์แท้นะ
ไม่เดิมไม่เดิม
ไมล์เดิมนะครับหน้าจอตัวเครื่องเล่นก็ของเดิมแบบ touch screen มีระบบนำทาง Navigator ให้นะครับแอร์ออโต้นะครับ Dual Zone นะครับแล้วก็เป็นแอร์ตู้หน้ากับตู้หลังด้วย
ใช่แล้วนะคะ
นะครับ
ด้านบนนะคะ ลูกค้าจะได้ไฟแบบดาวไลท์ทั้งด้านหน้าและด้านหลังนะคะ นี่เป็นแบบดาวไลท์นะคะลูกค้าใช้งานตอนกลางคืนนะคะส่องสว่างไม่มีแสงแยงตาแน่นอนนะคะไม่มีการรบกวนนะคะ
ครับ ใช่
วิสัยทัศน์ของผู้ขับขี่นะคะ ในส่วนของตัวพื้นที่ภายในนะคะ กว้างสุดๆเลยถือว่าเป็นตัวรถ
กว้างมากต้องบอกว่ารถรุ่นนี้กว้างมาก
ใช่เป็นรถครอบครัวที่น่าใช้นะ
นะฮะด้านหน้าด้านหลังกว้างหมด
นี่ด้านหลังนะคะ มีแอร์ด้านหลังนะคะ ตรงด้านข้างหลังนะคะ ตรงกลาง1จุด แล้วก็ด้านบน1จุดนะคะ ภายในเป็นขนาด7ที่นั่งนะคะ เป็นแบบ3ตอนนะคะ ที่สำคัญพี่ไอภายในลงพรมแบบ 3D ให้เรียบร้อยนี่
ใช่ นะครับผมนะ
จะบอกว่าพรม 3D แพงนะ
ครับคันนี้ Airbag 7 ใบ
ถูกต้องค่ะ
นะครับเกียร์ออโต้นะครับเบรกมือไฟฟ้ามีเบรกโฮให้ด้วยนะครับแล้วก็ฝากระโปรงท้ายก็เป็นไฟฟ้านะเดี๋ยวผมเปิด
ถือว่า ถูกต้องค่ะ เป็นแบบออโต้ไฟฟ้า
นี่นะครับผม
นี่เปิดนะคะ แบบออโต้
เป็นไฟฟ้าแบบนี้เลย
ในส่วนของตัวพื้นที่นะคะ บอกเลยว่านะคะ ถ้าลูกค้าไม่เน้นการโดยสารนะ จะบอกว่าถ้าเราเน้นแบบพับ นี่ เอาดึงไม่มีแรง
ดึงลูก ดึงขึ้นดึงขึ้น
นี่นะคะ เป็นพื้นที่กว้างๆเลย เน้นนะคะ บรรทุกของก็ถือว่าดีนะ ตอบโจทย์กับรถขนาด7นะคะ
ค่ะ
ที่นั่งหรือเป็นรถครอบครัวนั่นเอง
ครับผมก็ถ้าไม่ใช้พื้นที่เบาะแถวที่3ก็พับได้เก็บได้นะครับผมนะเป็นแบบแนวราบด้วยเนาะแต่ถ้าใช้นะครับใช้นั่งก็สามารถนั่งได้นะครับผมตรงนี้นะครับ
นี่ ถูกต้องค่ะ ก็ถือว่าเป็นตัวรายละเอียดเนาะที่ทางตัวท็อปนะคะ ของตัว Honda เขาเพิ่มเติมเข้ามานะคะ รับประกันนะอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวรถไม่มีชนหนักพลิกคว่ำนะคะตัวรถโครงสร้างเดิมหมดนะคะ
ไม่มีรอยกระทบเลย นะครับคันนี้กล้าการันตีไม่มีรอยชนเลยนะโครงสร้างรอยทรงรอยซีล นะครับน็อตเนิร์ดไม่มีแกะไม่มีถอดสักจุดนะครับรถสวยมากคันนี้ไฟท้ายก็เป็นแบบ
ใช่แล้ว
LED นะ
ถูกต้องนะคะ ก็ถือว่าเป็นตัวปี 2019.20 นะคะราคา
ครับ
859,000 บาทกับโฉม
ใช่
Gen 5 นะคะไมล์
ครับผม
70,000 รถสวยมาก
สีขาวมุกนะครับ
ขาวมุก
ใครอยากได้รถปีใหม่ไมล์น้อยๆ ก็คันนี้เลย
ใช่แล้วนะคะ
นะครับรถสภาพสมบูรณ์ได้เลขไมล์น้อยนะครับ
ออปชั่นจัดเต็ม
859,000 นะแต่ว่าถ้าอยากได้รุ่นนี้นะครับ ราคา drop ลงมาอีกนิดนึง ก็จะเป็นคันนี้
ต้องคันนี้เลยนะคะกับ
นะครับ คันนี้เนี่ยราคาถูกกว่า 20,000 บาท
ใช่แล้วนะคะ
นะครับขายอยู่ 839,000 บาทนะเพราะว่าเลขไมล์คันนี้เนี่ยอยู่ที่ 140,000 โล
141,000 นะคะ
นะครับผมแต่ตัวรถสเปคเดียวกัน body เกรด
ใช่แล้ว
A
ถูกต้องค่ะ
เหมือนกันนะครับผม รถสวย
แต่ราคาถูกกว่านะคะ 20,000 บาทและได้รถสีดำเผื่อใครที่อยากได้ตัวรถนะคะที่เป็นสีดำดู
สีดำดู
ชอบความเท่นะคะของตัว
หล่อๆ
Honda นะบอกเลยว่าเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะดีเลยเพราะว่าตัวสีนะคะเป็นสีดำเงานั่นเอง
ครับ ใช่ ถูกต้องนะครับ ถูกต้องนะ ก็ตัวนี้นะครับก็หมายถึงตัวออปชันเหมือนกัน
ค่ะเหมือนกันทุกอย่างเหมือนกันหมด
ไฟหน้าเป็น Full LED ทั้งหมด ไฟหลังเป็น LED นะครับ มาดูบล็อกเครื่องยนต์กันหน่อย
นี่ฝั่งซ้ายนะคะกระจกจะมีเลนวอชให้ด้วยนะคะก็ถือว่าดีเลยนะคะเป็นตัวมุมอับสายตานั่นเอง
มีทั้งสองคันนะ แล้วก็มาดูเครื่องยนต์ครับ เครื่องยนต์สวยๆแบบนี้เลย นะฮะ
ตัวเครื่องยนต์ขนาด 2.4
เป็นเครื่อง iVTEC นะ แต่ว่าเป็นตัวเทคโนโลยีใหม่นะครับ เป็นตัว Earth Dream นั่นเองนะ ตัวนี้ก็เป็น 4 สูบนะ 2,400 ซีซี
โอ้โหขนาดใหญ่เลยนะคะ
แรงมากนะครับ ดูห้องเครื่องใสๆแห้งๆนะครับ รอย QC รอย mark ต่างๆตามหัวน็อต
รอย mark นะคะอันนี้เป็น mark แต้มสีโรงงานต่างๆนี่ด้านหน้าอันนี้เป็นคานหม้อน้ำหน้านะคะตัวน็อตต่างๆ
ก็อยู่ครบ
mark แต้มสีไม่มีรอยถอดไม่มีรอยแกะเลยตัวกิ๊บครบทุกจุด
นี่ฮะ ใช่ นะครับ ตัวนี้ก็เป็น ABS แล้วนะครับได้ดิสเบรก 4ล้อ
ใช่นะคะมีเบรก ABS
นะครับ ได้ดิสเบรก4ล้อด้วยนะโครงสร้างเบ้าโช้คหัวน็อตฝาเดิมหมดนะครับ
นี่ จะบอกว่าปกตินะคะลูกค้าก็จะสังเกตในส่วนของตัวหัวน็อตฝากระโปรงนะคะบอกเลยว่าตัวรถที่ทางธอร์ออโต้เราคัดสรรคัดเกรดมานะคะน็อตไม่มีขยับกล้าการันตีนะคะมาดูรถตัวจริงได้เลยเนาะ
ใช่นะครับผมสวยมากนะครับแม็กลายเดียวกัน
แม็กลายเดียวกันตัวท็อปเหมือนกัน
นะครับ ขอบ 18 เหมือนกันนะแต่คันนี้ได้เป็นยางมิชลินนะครับยางมิชลินนะครับ แต่รู้สึกว่าจะเป็นปี 20 นะครับเป็นปี 20 แต่ก็
จะเป็นคนละปีกันตัวสีขาวเปลี่ยนยางมาให้แล้ว
ดอกเหลือนะครับ ดอกแบบล้นๆเลยนะ ก็ไม่มีรอยแตกนะครับผมนะภายในเป็นสีดำเหมือนกัน
ใช่นะคะ นี่ภายในเบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าเหมือนกันนะคะตัวคอนโซลด้านหน้าก็จะเป็นลายไม้ตัดกับสีดำหน้าจอ
นะ
DVD นะคะมีในส่วนของตัวระบบนำทางเนวีให้เรียบร้อยพวงมาลัย multi เหมือนกันนะคะเกียร์ออโต้เบรกโฮไฟฟ้าเหมือนกันเดี๋ยวให้พี่ไอพาดูเลขไมล์ณปัจจุบันเลย
นี่ครับ นี่ครับคันนี้เนี่ยไมล์เนี่ยจะเยอะกว่าคันขาวครึ่งหนึ่งเนาะอยู่ที่ 141,980 โลนะครับไมล์เดิมตรวจสอบได้นะครับไมล์แท้นะคันนี้ตัวออปชั่นนะครับเหมือนกันนะครับผมมีระบบนำทาง navi เครื่องเล่นจอ touch screen เดิมโรงงานแอร์ออโต้ dual zone นะครับมีแอร์ตู้หลังให้เบรกมือไฟฟ้าเกียร์ออโต้ นะครับผมคอนโซลตัวนี้ไอตัวรุ่นนี้นะครับ ทั้งสองคันก็จะตกแต่งด้วยลายไม้
จะเป็นลายไม้
นะครับ
เป็นเอกลักษณ์นะคะ
คู่มือการใช้งานอยู่ครบถ้วนนะครับ สภาพสวยสมบูรณ์ body เกรด A ไม่มีกระทบ ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำนะครับรถสวย
ใช่แล้วนะคะ
ด้านบนหลังคาเดิมฝ้าเดิมเหมือนกันนะครับ
ใช่แล้วนะคะ จะบอกว่าคันนี้นะคะ ก็ถือว่าเป็นรถสวยอีกหนึ่งคันนะคะ ตัวสภาพภายในรถปรับสภาพมาพร้อมใช้เลย
ใช่
ไฟนะคะส่องสว่างทุกจุดนะคะ มีการเช็คระบบไฟก่อนส่งมอบ ที่สำคัญพื้นที่นั่งกว้างเหมือนกันนะคะนี่อย่างตรงด้านหลังผู้โดยสารนะคะ
ครับ
มีที่พนักแขนให้ด้วยนะ
ครับ
มองไปด้านหลังด้านบนก็จะมีแอร์หลังนะคะ เช่นเดียวกันนะคะ ภายในก็เป็นขนาด7ที่นั่งตัวท็อปนะคะ ราคา 839,000 บาท
ถูกต้อง
สำหรับใครที่อยากได้รถสีดำและเป็นตัว SUV ขนาด 7 ที่นั่งนะคะ รุ่นนี้นะคะก็ถือว่าตอบโจทย์เหมือนกันนะคะ รายละเอียดรถสวยๆแบบนี้นะคะ ไมล์ 141,000 กิโลเท่านั้นนะคะ มาพร้อมกับตัวเครื่องยนต์ขนาด 2.4 EL นะคะ ได้เป็นตัว Auto Wheel Drive เนาะพี่ไอ
ถูกต้องครับเป็นสเปคเดียวกันกับสีขาวเลยสเปคเดียวกันปีเดียวกันนะครับรถสวยเหมือนกันต่างกันที่เลขไมล์
ถูกต้องค่ะ ใช่แล้วนะคะราคา
นะครับราคาคันนี้ก็เลยจะถูกกว่า 20,000 บาท
ถูกต้องค่ะ
นะครับส่วนคันนู้นเนี่ยราคา 859 นะครับสีขาวมุกคันนี้สีดำ
นี่
839 นะครับเลขไมล์เยอะกว่านิดหน่อยแต่ได้ราคาที่ถูกลงนะครับผมนะ
ใช่แล้วนะคะแล้วก็รายละเอียดตัวน็อตไม่มีขยับเหมือนกันเม็ดอาร์คนะคะ หรือว่าตัวนะคะรายละเอียดรถนะคะ ที่บอกเนาะว่าเป็นรถสวยคัดเกรดนะคะรับประกันไม่มีชนหนักน็อตไม่มีขยับ
ครับ
อันนี้ก็เป็นรายละเอียดที่ลูกค้าสามารถเข้ามาดูรถจริงได้
ใช่มาดูได้เลยมาทดลองขับได้นะที่บริษัทธอร์ออโต้ของเรานะครับติดถนนใหญ่สุวินทวงศ์
ใช่แล้ว ถูกต้องค่ะ
มีนบุรีกรุงเทพเปิดทุกวันเลยนะฮะ
ใช่ไม่มีวันหยุดนั่นเองนะคะ
ครับผม
ลูกค้าสามารถติดต่อเบอร์ปักหมุดด้านล่างของช่องทางแอดมินเข้ามาได้เลยนะคะ
ใช่นะครับ
สำหรับนะคะ2คันนี้นะคะ ใครที่สนใจนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการซื้อสดหรือจัดไฟแนนซ์นะคะ สามารถคุยรายละเอียดได้เนาะ
ใช่ครับผม
บวกกับกรณีจัดไฟแนนซ์พี่ไอบอกเลยว่าตอนนี้โปรโมชั่นของเราดอกเบี้ยพิเศษเริ่มต้นเพียง
2.39% เท่านั้นนะครับนะผ่อนในระยะสั้น
โอ้โห
4 ปี
4 ปีนั่นเองนะคะ
นะครับผมนะตามเงื่อนไขของแบงค์นะตรงนี้นะครับ
ใช่ค่ะ หรือว่าอยากผ่อนยาวๆนะสูงสุด7ปี84งวดผ่อนเริ่มต้นเพียง 15,000 บาทเท่านั้นเอง
ถูกต้องอันนี้ฟรีดาวนะ
ใช่แล้วค่ะ
ไม่ได้ใช้เงินออกรถเลยนะครับผมต้องบอกว่าราคานะครับ
ทั้ง2คัน
หันลงจากป้ายแดงเนี่ย 50% เลย
ถูกต้องนะคะ
นะครับ
เพราะว่าเปิดตัวป้ายแดงเนี่ยล้านกว่าเลย
ประมาณ 1.5 ล้าน 1.6 ล้าน
ใช
นะครับตอนนี้ก็ขายอยู่ 839,000 นะครับ
่นะคะ ถูกต้องค่ะ
800,000
859,000
นะครับผมนะชอบแบบไหนชอบสีไหนชอบสเปคไหนนะครับติดต่อสอบถามมาบอกเลยว่า
ใช่ค่ะ
CRV ของเราสวยทั้งคู่
ถูกต้อง
บอดี้เดิมทั้ง2คันนะครับแล้วเรา warranty หลังการขายให้อีก1 ปี
1 ปีนะคะก็เป็นการดูแลนะคะ
นะครับ
ตามรายการนะคะ180 รายการด้วยเนาะพี่ไอรวมไปถึงในส่วนของตัวบริการช่วยเหลือฉุกเฉินนะคะ
ถูกต้อง
หลังการขายนานสูงสุดถึง1 ปีไปเลย
ถูกต้องครับผมนะครับก็สนใจสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะสำหรับ
ใช่แล้วนะคะเบอร์ปักหมุดให้
Honda CRV 2.4 EL Auto 4 Wheel Drive หรือว่าขับ 4นะครับปี 2019จด
ใช่แล้วนะคะ จดปี 20
20 นะครับผมนะสำหรับวันนี้ครับผมไอธอร์ออโต้แล้วก็
ส้มโอธอร์ออโต้นะคะก็ต้องขอตัวลาไปก่อนค่ะ
ครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับพบกันใหม่คลิปหน้า
ใช่แล้วค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ